สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Are Here Amu ที่จะมานำเสนอพระเครื่องเครื่องรางและสิ่งที่เป็นมงคลที่จะนำพาชีวิตให้เจริญก้าวหน้า สำหรับ อี พี นี้ผมจะมาเสนอพระองค์แรกที่ท่านผู้ฟังควรมีไว้บูชาครับ หากเราจะหาพระเครื่องที่มีอิทธิคุณครบทุกด้านและเน้นทางมหาลาภเพื่อช่วยด้านการงานและธุรกิจของเรา หนึ่งในนั้นคงจะหนีไม่พ้นพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยานวีระถาวโรแห่งวัดท่าซุงนั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมานำเสนอพระคำข้าวรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษที่ว่ากันว่าบูชาเพียงหนึ่งได้ถึงสี่อย่างเลยทีเดียวครับ และจะพิเศษขนาดไหน ก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลกันต่อ ผมขอความเมตตาจากท่านผู้ฟังช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และทีมงาน Are Here Amu ด้วยครับ และท่านผู้ฟังอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไร หรือสนใจข้อมูลพระเครื่ององค์ไหน ได้โปรดเขียนแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับพระคำข้าวรุ่นพิเศษ พิมพ์สมเด็จองค์ปฐม บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ห้าพระองค์นั้น ที่ผมกล่าวข้างต้นว่าบูชาหนึ่งได้ถึงสี่อย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง สมเด็จองค์ปฐม สอง พระบรมสารีริกธาตุ สาม ยันเกาะเพชร และ สี่ ก้อนผงคำข้าว ซึ่งองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกครั้งแรกวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ และปลุกเสกอีกทีครั้งที่สองที่วิหารแก้ว ร้อยเมตร พร้อมสมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่ง ในพิธีชาตรี ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาของสมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งราคาไปไกลแล้วมากๆครับ ปลุกเสกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สอง พิมพ์นะครับ คือพิมพ์หลังยันจมกับพิมพ์หลังยันนูน สำหรับพระคำข้าวนั้นทำได้ยากมากๆครับ เพราะต้องเสกคำข้าวที่มีรสอร่อยที่สุด นำมาเสกทำอย่างนี้จนครบ สาม เดือน จากนั้นจึงนำมาทำเป็นผงและนำมาเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกวาระหนึ่งครับ ผงคำข้าวที่อุดด้านหลังมีอยู่ด้วยกันหลายสี ขึ้นอยู่กับการผสมมวลสารในแต่ละครั้งที่แตกต่างกัน ซึ่งมีทั้งผงสีเหลือง สีเทา สีขาว ผงอุดนี้จะเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญในการพิจารณาพระคำข้าวรุ่นนี้ครับ ในกลุ่มลูกศิษย์ขององค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำจะมีความเชื่อว่าในวัตถุมงคลต่างๆที่หลวงพ่อได้ปลุกเสกนั้นจะมีเทวดาประจำองค์พระคอยปกปักรักษาผู้ที่บูชาอยู่ทุกองค์นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นพิเศษที่ติดพระบรมสารีริกธาตุนั้นจะมีเทวดาระดับพรหมเป็นผู้ปกปักรักษาและในรุ่นพระคำข้าวพิมพ์พิเศษนี้ทางวัดสร้างออกมามีอยู่ด้วยกันสามแบบครับ แบบที่หนึ่งด้านหน้าเป็นสมเด็จองค์ปฐมติดพระบรมสารีริกธาตุบรรจุด้านหน้าห้าพระองค์ ด้านหลังเป็นรูปยันเกาะเพชรและอุดผงคำข้าวมหาลาภแท้ๆจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือหลังยันจมนะครับกับหลังยันนูนนะครับ แบบที่สองด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อติดพระธาตุเข้าบินหนึ่งองค์ด้านหลังเป็นรูปยันเกาะเพชรนะครับอุดผงคำข้าวแบบที่สามด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อด้านหลังเป็นรูปยันเกาะเพชรและก็อุดผงคำข้าวแบบนี้ไม่มีติดพระธาตุเข้าบินนะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกนี้เรียกได้ว่าเป็นพิธีในตำนานเลยก็ว่าได้ของวัดท่าซุงครับ เพราะว่าในพิธีนี้เป็นพิธีชาตรีซึ่งสมเด็จองค์ปฐมท่านเสด็จลงมาจากพระนิพพานลงมาเสกและสงเคราะห์วัตถุมงคลนี้ให้กับลูกหลานนะครับและหลวงพ่อท่านก็ได้บอกกับลูกศิษย์ว่าพิธีนี้ลาภหนักมากขนาดพระศิวลียังต้องถอยห่างไปไกลเพราะว่าด้านในมีพระที่มีบารมีมากอยู่ด้านในนะครับอ้างอิงจากหนังสือสมบัติพ่อให้ของวัดท่าซุงนะครับดังนั้นพระชุดนี้พุทธคุณจะหนักไปทางลาภสักการะพุทธคุณอย่างอื่นก็มีทุกด้านนะครับ ในส่วนนี้ผมจะมากล่าวถึงสมเด็จองค์ปฐมว่าท่านคือใครนะครับผมจะขอกล่าวโดยย่อดังนี้นะครับท่านคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกที่อุบัติขึ้นก่อนพระพุทธเจ้าทั้งปวงครับย้อนกลับไปหลายอสงไขยกี่อันตรกัปประมาณไม่ได้นะครับสมัยที่พระพุทธองค์สมเด็จองค์ปฐมได้อุบัติขึ้นในโลกมนุษย์ซึ่งขณะนั้นอายุขัยของมนุษย์มีประมาณ แปดหมื่น ปีพระพุทธองค์ทรงออกผนวดบำเพ็ญบารมีเพื่อโพธิญาณเมื่อตอนพระชนมายุได้ สี่หมื่น ปีหลังจากผนวดได้ สองหมื่น ปีจึงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรกของเอกภพของมหาจักรวาลของโลกพระพุทธองค์ทรงโปรดเวไนยสัตว์ประมาณ สองหมื่น ปีจึงได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานลง พระพุทธองค์ทรงใช้เวลาอันยาวนานถึง สี่สิบ อสงไขยแสนมหากัปในการบำเพ็ญบารมีเพื่อแสวงหาพระโพธิญาณด้วยพระองค์เองทรงใช้เวลาอันยาวนานมากในการบำเพ็ญบารมีเนื่องจากว่าพระพุทธองค์เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดก่อนพระองค์จึงไม่มีแบบอย่างที่จะให้พระพุทธองค์ได้ศึกษาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อบรรลุ พระโพธิญาณ ระยะเวลาในการบำเพ็ญบารมีจึงใช้ถึง สี่สิบ อสงไขยแสนมหากัป การบูชาสมเด็จองค์ปฐมนั้นจึงมีอานิสงส์มากมหาศาล เนื่องจากพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนานนั่นเองครับ และที่ท่านผู้ฟังกำลังเห็นอยู่นี้คือพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ในพระคำข้าวชุดนี้นะครับถึงห้าพระองค์ ซึ่งมีเทวดาระดับพรหมคอยรักษา พระบรมสารีริกธาตุนี้ถือเป็นวัตถุแห่งความเป็นมงคลที่มีพุทธคุณสูงที่สุด เพราะเป็นส่วนหนึ่งที่มาจากพระวรกายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ ไม่มีวัตถุมงคลใดยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว มีเรื่องเล่าว่าที่มาของพระบรมสารีริกธาตุชุดนี้ที่เสด็จมานี้หลวงพ่อให้นำเอาบาตรไปวางไว้หน้าพระพุทธชินราชในวิหารแก้วร้อยเมตร คืนหนึ่ง แล้วเช้าขึ้นมาก็มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุเต็มบาตรทุกๆบาตรเลยนะครับ แล้วจึงนำมาบรรจุที่องค์พระรุ่นนี้ครับ ส่วนพระยันที่อยู่หลังพระคำข้าวชุดพิเศษนี้คือยันเกาะเพชรนั่นเองครับ หนึ่งในสุดยอดพระคาถาชั้นสูงจากตำราพระร่วง และยังเป็นตำรับตำราการเป่ายันเกาะเพชรของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งท่านเป็นองค์บูรพาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนั่นเองครับ องค์หลวงพ่อปานท่านได้เรียนมาจากผู้สืบทอดตำราสายพระร่วงอาจารย์แจงสวรรคโลก ซึ่งเป็นลูกหลานในสายพระร่วงนั่นเองครับ ผู้ที่จะรับยันและใช้ยันเกาะเพชรนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า เพราะพยัญชุดนี้เป็นการอาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้า ลงมาคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆรอบตัว ถึงเรียกว่ายันเกาะเพชร ซึ่งเป็นสุดยอดพระคาถาชั้นสูงมาจากบทสรรเสริญพุทธคุณอิติปิโส เป็นการนำเอาพระคาถาอิติปิโสมาร้อยเรียงใหม่เขียนเรียงลงมาแปดแถวเพื่อป้องกันภัยทั้งแปดทิศ เป็นพระคาถาโบราณ พุทธคุณของการสวดพระคาถานี้เป็นประจำ สามารถหนุนดวงชะตา เสริมบารมี การงาน การเงิน และป้องกันการกลั่นแกล้งจากผู้อื่น เพราะของที่ไม่ดีจะย้อนกลับสะท้อนเข้าไปหาตัวผู้ส่งมานั่นเองครับ ลักษณะของยันเกาะเพชร เป็นยันอิติปิโสแปดด้านลีลากลบท เป็นกลซ้อนกลเขียนอักขระเหมือนหน้าเคลื่อนตัว และเขียนเดินยันขีดให้เป็นตาหมากรุก เป็นยันชั้นที่สองเรียกสูตรตามเส้น ยันเกาะเพชรนี้เป็นพยัญชั้นสูงอันดับต้นๆเหนือพยัญทั้งปวงครับ และผงคำข้าวที่เห็นอยู่นี้ที่อุดอยู่ด้านหลังนี้เป็นหัวเชื้อคำข้าวแท้ๆที่คายออกมาจากหลวงพ่อและเสกถึงสามเดือนเป็นหัวเชื้อตัวเดียวกันกับที่ใช้ฉาบพระพุทธชินราชในวิหารแก้วร้อยเมตร เป็นหัวมวลสารที่ใช้ในการสร้างพระคำข้าวรุ่นหนึ่งรุ่นสองและรุ่นต่างๆของพระคำข้าว องค์หลวงพ่อฤาษีท่านเมตตาเล่าให้ฟังว่าเมื่อสมัยหลวงพ่อปานยังดำรงชีพอยู่ ท่านทำพระไว้องค์หนึ่งเสกข้าวสามเดือนนี่ปรากฏว่าคำไหนอร่อยมากคำนั้นไม่กินเอาออกมาเก็บไว้ สำหรับฉันนี่หมายถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคำแรกยังไม่ต้องกินกับข้าวที่ดีที่สุดผสมก่อนเสกเก็บไว้นะ ก็ทำจริงๆสี่เดือนไปไหนมาไหนนั่นหมายความว่าก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ก่อนจะกินก็ต้องทำเก็บไว้เหมือนกัน เพราะคำว่าสามเดือนคือสามเดือนนี้จะขาดสักวันหนึ่งเลยไม่ได้ สำหรับพระคำข้าวทำได้ยากมากเพราะต้องเสกข้าวที่มีรสอร่อยที่สุดนำมาเสกทำอย่างนี้ครบสามเดือนแล้วจึงนำมาทำเป็นผงแล้วนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกวาระพุทธคุณจะหนักไปในทางลาภสักการะพุทธคุณอย่างอื่นก็มีทั้งหมด จุดหลักและเป็นจุดสำคัญในการพิจารณาพระคำข้าวรุ่นพิเศษคือผงคำข้าวที่อุดอยู่ด้านหลังซึ่งจะมีทั้งที่เป็นสีเหลืองสีเทาและสีขาวในวงการผงคำข้าวนี่แหละจะเป็นตัววัดและเป็นตัวตัดสินว่าพระองค์นั้นเป็นของแท้หรือของเลียนแบบครับ วิธีอาราธนาพระคำข้าวคำอาราธนาให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล รวมถึงเทวดาพรหมครูบาอาจารย์ทั้งหมดมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคตลอดจนพระเดชพระคุณ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเป็นที่สุดแล้วตั้งนะโมสามจบปฏิบัติตามปกติว่าอิติปิโสหนึ่งจบหลังจากนั้นให้อธิษฐานเอาตามความประสงค์เมื่ออธิษฐานแล้วปลุกด้วยพระคาถาของหลวงพ่อปานว่า อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุนี้เถิดและเพื่อความคล่องตัวในด้านการเงินยิ่งขึ้น ใช้ท่องกับคาถาเงินล้านการเงินจะคล่องตัวยิ่งขึ้น พระคาถาเงินล้านว่าตามนี้ครับตั้งนะโมสามจบแล้วว่าสัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภะวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ บูชาเก้าจบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพระคำข้าวรุ่นพิเศษ ซึ่งเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะแนะนำท่านผู้ฟังมากๆเลยครับ ถ้าต้องการหาพระติดตัวองค์แรกสักหนึ่งองค์ และเป็นพระที่มีพุทธคุณสูง สามารถพลิกชีวิตเน้นหนักมหาลาภเสริมการงานการเงิน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับพรหมดูแล พระคำข้าวรุ่นพิเศษถือเป็นสุดยอดของสายวัดท่าซุงอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลที่ได้รวบรวมมาในวันนี้ ผมขอเป็นกำลังใจ แปดสิบเอ็ด ไลค์ครับ และถ้าคลิปนี้มีข้อมูลหรือสิ่งผิดพลาดประการใด ผมต้อม Are Here Amu ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ